สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระ ในช่วงเวลานี้นะครับ มีประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนนะครับ คงจะได้ยินข่าวสารกันมามาก กันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในเรื่องของการแจกเงินให้ เดือนละ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับผมเป็นโครงการอะไรใครลงทะเบียนได้บ้าง ลงทะเบียนได้ที่ไหน คลิปนี้นะครับผมจะบอกให้หมดทุกอย่าง ทุกประเด็นข้อสงสัยดูคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องจบทำเป็นแน่นอนครับผม และก่อนจะไปติดตามรับชมกันนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีและมีประโยชน์นะครับ หลายท่านนะครับได้สอบถามผมกันเข้ามาก่อนหน้านี้ว่าการรับเงินนะครับเดือนละ 3,000 บาท ซึ่งจะรับได้นะครับผมตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมสามารถลงทะเบียนได้ที่ไหน ใครลงทะเบียนได้บ้าง โครงการอะไรนะครับ และ จะ ลงทะเบียนอย่างไรนะครับผมอะไรประมาณนี้เราไปติดตามรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลย แต่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน IT มีสาระกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีมีประโยชน์และสาระความรู้นะครับ ในส่วนของโครงการลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับ ผมขอแจ้งในส่วนของโครงการกันก่อน โครงการนี้นะครับ เป็นโครงการเงินช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีการโอนเงินให้เดือนละสูงสุดถึง 3,000 บาท 3,000 บาทนี้จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถรับได้จะต้องลงทะเบียนก่อนเท่านั้น ซึ่งเริ่มยื่นเรื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ในส่วนของโครงการนี้นะครับ รัฐบาลสนับสนุนเงินช่วยเหลือ ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาท เริ่มยื่นเรื่องเดือนพฤษภาคม 67 เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ พูด ในหัวข้อนะครับที่อยู่บนหน้าจอนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนประเด็นไหนที่ ผมสามารถเสริมได้ ผมก็จะเสริมเข้าไปนิดนึง เพราะจะได้ให้ท่านเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ในการลงทะเบียนเอกสารต่างๆนะครับ หรือ วันลงทะเบียนอะไรประมาณนี้นะครับ อายุเท่าไหร่ลงทะเบียนได้ หรือโครงการนี้มันหมายความว่าอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสริมในหัวข้อนะครับที่อยู่บนหน้าจอนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยละกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ คลิปเดียวจบครับผม คลิปนี้ก็คือรู้เรื่องทุกอย่างนะครับผม กระทรวงการพัฒนาสังคมโดยกรมกิจการผู้สูงอายุเผยถึงการดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีความต้องการอยู่กับครอบครัวชุมชนและสังคม ภายใต้ระเบียบกรม ว่าด้วยความคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พ.ศ. 2566 โดยจะสนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ลาออกมาดูแล เครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วไม่มีใครดูแล นั่นหมายความว่าคนที่ สามารถนะครับ รับเงินเดือนละ 3,000 บาทนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับลูกหลานเครือญาติหรือคนที่ไม่รู้จักกันก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าจะต้องลงทะเบียนเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ของผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับตามข้อมูล ตรงที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้จะได้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือสรุปนะครับใครก็สามารถนะครับมาลงทะเบียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเครือญาติหรือนะครับท่านมีคนรู้จักที่เป็นผู้สูงอายุแต่เขาไม่มีคนดูแลท่านก็สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ดูแลเขาได้เช่นเดียวกันนะครับได้เงินสูงสุดถึงเดือนละ 3,000 บาทนะครับผม เพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคมซึ่งโครงการดังกล่าวจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมนี้หมายความว่าจะเริ่มนะครับลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ครอบครัวอุปถัมภ์หมายความว่าบุคคลหรือครอบครัวที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณีให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและ ไม่มีผู้ดูแลหรือมีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือตรงประเด็นตรงตัวเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า ให้นะครับบุตรหลานญาติ พ่อแม่พี่น้องต่างๆหรือจะเป็นคนที่ สามารถดูแลคนสูงอายุได้นะครับมาลงทะเบียนเพื่อรับเงินอุปถัมภ์ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ การคุ้มครองตามกฎระเบียบนี้ผู้สูงอายุต้องยินยอมเป็นหนังสือตามแบบที่อธิบดีกำหนดหมายความว่าตอนที่เราลงทะเบียนนะครับผมผู้สูงอายุจะต้องเป็นผู้ยินยอมว่าคนนี้เป็นคนอุปถัมภ์เป็นคนเลี้ยงดูนะครับคนนั้นนะครับผมถึงจะได้เงินเดือนละสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครก็ได้นะครับย้ำว่าใครก็ได้ลูกหลานญาติพี่น้องหรือท่านไปลงทะเบียนนะครับเพื่อเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ให้กับผู้สูงอายุคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถให้การยินยอมได้ให้นักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้รวบรวมข้อเท็จจริงและเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการ ขอคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุให้ขอได้เพียงคราวละ1คนเท่านั้นนะครับผมหากจะรับมากกว่านั้นให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องรับผู้สูงอายุไว้คุ้มครองดูแลมากกว่า1คนตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน ญาติพี่น้อง หรือเราอาจจะไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาโดยตรง แต่ผู้สูงอายุคนนั้นไม่มีคนดูแล และเราจะสมัครเป็นผู้ดูแลนะครับผมก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ เดือนพฤษภาคม แต่ถ้านะครับ ต้องการลงเป็นผู้อุปถัมภ์กับผู้สูงอายุมากกว่า 1 คนนะครับผมก็จะต้องได้รับ ความยินยอมนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ว่าท่านสามารถลงทะเบียนได้ 2 คน เบื้องต้นนะครับผมก็คือรับได้หรือลงทะเบียนได้นะครับผมคนเดียวก่อน แต่ถ้าท่านจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องลงทะเบียนดูแลมากกว่า 1 คน อาจจะเป็น 2 คน 3 คน 4 คน 5 คนนะครับท่านมีศักยภาพดูแลได้ ก็ลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ว่าท่านเป็นผู้มีความสามารถดูแลได้จริงอะไรประมาณนี้นะครับผมคงจะไม่งงเนาะตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนตอนนี้นะครับ สำหรับนะครับคนที่มีสิทธิ์ เป็นผู้ คุ้มครองหรือเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ให้กับผู้สูงอายุได้นะครับ ก็จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับผม 1. สัญชาติไทย 2. อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 3. กรณีผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุอาจรับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายไป หมายความว่า เบื้องต้นอายุ 18 ปีเนี่ยลงทะเบียนได้เลยครับ แต่ถ้าใครที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แต่ว่า พอดี คนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีมีความพร้อมนะครับผม อาจจะมีเงินมีทองหน่อย หรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถรับการพิจารณาได้จากคณะกรรมการอีกทีหนึ่งนะครับ คนที่อายุต่ำกว่า 18 แต่ถ้าเกิน 18 แล้วเนี่ยไม่ต้องครับผมก็คือไม่ต้องได้รับการอนุมัติอะไรเลย ก็คือว่าไปลงทะเบียนได้เลย เพียงแต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเซ็นรับรองว่าคุณเป็นผู้ ดูแลอุปถัมภ์นะครับผม ต่อไปครับผมมีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ ต่อไปครับได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ต่อไปครับไม่เป็นผู้ต้องหาว่า กระทำผิดอาญาหรืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบหรือสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ในระหว่างพิจารณาคดีของศาล การขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นะครับ ยื่นความประสงค์นะครับ ตามแบบที่อธิบดีกำหนดณสถานที่ต่อไปนี้ หมายความว่าสถานที่ลงทะเบียนนั่นเองนะครับผมสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ต่อไปนี้เลยครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ ลงทะเบียนได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด อันนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด 2. ศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัด นี่ก็เป็นสถานที่นะครับที่เราสามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ การลงทะเบียนนะครับ เบื้องต้นนะครับผมที่จะต้องเตรียมไปก็คือบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ2อย่างนี้สำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของเอกสารอย่างอื่นนะครับ ที่เราจะต้องไปกรอกเพิ่ม อันนี้เรานะครับไปเอาที่เขาจัดให้ลงทะเบียนนะครับผมเพราะว่าจะต้องเอาแบบฟอร์มนะครับ ตามที่อธิบดีกำหนดนะครับผมในสถานที่ที่เขากำหนดไว้ว่าให้ลงทะเบียนณจุดไหน เบื้องต้นก็นำทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ ทั้งผู้สูงอายุแล้วก็รวมถึงตัวเรานะครับ ไปยื่นลงทะเบียนได้ตามจุดหน่วยต่างๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ อันหนึ่งย้ำว่ากรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ 2,000 บาทเบื้องต้นต่อเดือน ย้ำนะครับว่าคนที่ลงทะเบียนเป็นผู้อุปถัมภ์จะได้นะครับผม 2,000 บาทต่อเดือนลืมบอกไปนะครับ อาจจะต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากติดไปด้วยนะครับ 1. บัตรประชาชน 2. สมุด สำเนาทะเบียนบ้าน 3 นะครับ สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ดูแลนะครับ ย้ำว่าของผู้ดูแลนะครับผม หรือ ของผู้สูงอายุติดไปด้วยก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับจะได้ครอบครัวละ 2,000 บาทก่อนนะครับผมต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน ให้ต่อเดือนนะครับ 2,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้ามีกรณีเหตุจำเป็นและเหมาะสมอาจพิจารณาให้ช่วยเหลือได้ไม่เกินครอบครัวละ 3,000 บาทต่อคนนะครับ แต่ถ้าใครที่ลงทะเบียนนะครับ เป็นผู้ดูแลครอบครัว หรือเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับผมมากกว่า 1 คนนะครับ ก็จะได้เดือนละสมมติ 1 คนก็ 2,000 2 คนก็ 4,000 3 คนก็ 6,000 4 คนก็ 8,000 5 คนก็ 10,000 ต่อเดือนนะครับผม แต่ถ้า มีเหตุจำเป็นนะครับ และเหมาะสมรัฐอาจจะพิจารณาเพิ่มให้เป็นเดือนละ 3,000 บาทต่อคนก็คนหนึ่งก็ 3,000 2 คนก็ 6,000 3 คนก็ 9,000 4 คนก็ 12,000 5 คนก็ 15,000 ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับสำหรับคนที่มีความพร้อมในการ ช่วยเหลือนะครับ เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ให้กับผู้สูงอายุนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับผมสามารถดูแลผู้สูงอายุได้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาอยู่ใกล้ๆบ้านท่านนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นลูกหลานก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าผู้สูงอายุคนนั้นนะครับ ยินยอมให้เราเป็นผู้ดูแลเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นะครับ ท่านพาเขาไปลงทะเบียนนะครับที่ ถ้าต่างจังหวัดนะครับ ก็สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัด ศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมจังหวัดนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพก็กรมกิจการผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อธิบดีกำหนดนะครับนำบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากนะครับ ให้นำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือตัวคนที่จะลงทะเบียนเป็นผู้ดูแลนะครับ ไปทั้ง2คนเลยนะครับผมแต่หากลงทะเบียน มากกว่า2คนนะครับ หมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์มากกว่า 2 คน ก็ให้นำเอกสารแบบนี้ไปนะครับ 2 คน 3 คน 4 คน 5 คนรวมถึงตัวเราด้วยไปที่ หน่วยงานที่เขารับลงทะเบียนนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ